ผมเป็น ข้าราชการเกษียณ ก็ใช้ เวลาที่มีอยู่ ทำงานศิลปะทางด้านจิตรกรรม แนวทางของผมก็จะเป็นแบบเหนือจริง ก็คือไม่ได้ผูกติดกับความจริงนัก แต่ก็มีที่มาจากความจริง อารมณ์ความคิด มันก็จะทำอะไรก็จะผุดขึ้นมาเอง บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามีที่มายังไง คือผมเริ่มเขียนรูปตั้งแต่เด็กๆ เวลาไปเที่ยวที่ไหนก็จะเขียนในสถานที่นั้นที่ไปเที่ยว แล้วก็ทำมาเรื่อยมาเรื่อยจนเข้าเรียน ก็จะมีแนวทางการทำงานที่ ก็แปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันเป็นไปเองครับ ตาม เวลาของมัน พอจะนึกย้อนได้ว่า คือผมเปิดหนังสือดูเจองานของ ดาลี ก็รู้สึกว่า โอ้ถ้าเราปล่อยไอ้ความ รู้สึกนึกคิดของเราไปตาม โดยไม่ต้องไปผูกยึดกับความเป็นจริงอะไรเนี่ย งานของดาลีมีอยู่ชิ้นหนึ่ง ที่ผมชื่นชมมาก ครับอันนั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น นะฮะ แล้วก็เลยว่าถ้าเราปล่อย ความรู้สึกของเราออกมาอย่างนั้นเนี่ย เราจะคิดฝันอะไรก็ได้ ไม่มีความจริง มาผูกกั้น หรือมากั้นแนวทางของเราไว้ ครับอาจจะเป็นจุดที่เริ่มมาจาก ไปเห็นงานดาลีในหนังสือ อ๋อตอนนี้ผมยังทำงานอยู่ มีอะไรก็ ทำก็ที่บ้านก็เขียนรูปอยู่ตลอดเวลา แล้วก็สำหรับว่าไอ้แรงบันดาลใจเนี่ยมองไปที่ไหนถ้าเรา ถูกใจแล้วก็จะ เก็บไว้ในใจผมมอง ไอ้รอยแตกร้าว ของไอ้ผนังปูนที่บ้าน มองแล้วเอ๊ะ เราก็เคยเห็นมาหลายวันแล้วนะแต่ก็เฉยๆแต่เมื่อวานนี้ดูแล้ว ทำไมมัน ดูดีอ่ะที่เราสามารถจะหยิบมาทำงานศิลปะได้อะไรเงี้ยก็ถ่ายรูปไว้ มันจะเกิดอะไรขึ้นมา หรือจะมีความคิดอะไรขึ้นมา มันก็จะผุดขึ้นมาเอง เราไม่ได้ตั้งไว้ หอศิลป์บ้านเราเดี๋ยวนี้ก็ ดูเหมือนจะมีเพิ่มขึ้นบ้างเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้ ศิลปินหรือคนทำงานศิลปะได้มีสถานที่แสดงงาน มันดีกว่าเดิมบ้าง ครับ แต่ผมก็ยังคิดว่า หอศิลป์บางอย่างที่เป็นของราชการเนี่ย มันเหมือนกับทางราชการยัง มีทุนที่จะไปเสริมสร้างให้มันดีขึ้นเพื่อเป็นเปิด ที่ให้ คนทำงานศิลปะได้มีโอกาสได้แสดงงานเนี่ยทางราชการเนี่ยยังน้อยไปนิดนึง